ครูมาโรงเรียนอ่ะ ครูไม่รู้จักสถานที่อ่ะลูก หนูพอจะแนะนำครูได้ไหมคะ ได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
เอาหนูตอบดังๆสิคะได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
เอาหนูชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อ พิกเลตค่ะ
พี่เกตพี่เกตเนี่ยที่ตาพรสารอินหนูหนูอยู่ชั้นไหนลูก
อยู่ชั้นล่างอนุบาลสามทับสามค่ะ
โอ้ดูนะคะ น่ารักมากเลยเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ เออดูอันนี้ตึกอะไรลูกที่ที่เห็นเห็นอยู่อะตึกอะไร
ตึกบุษบันค่ะ
ตึกบุษบันอ่าหนูหนูพาครูแนะนำครูหน่อยว่าตึกไหนอยู่ตรงไหนอะลูก
ตึกบุษบันจะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วไปไหนต่ออะลูก
ลานโดมค่ะ ลานโดมของหนูกว้างใหญ่มากเลยนะคะ
ทำอะไรได้บ้างอะ
กันฝนกันแดด
อ่า
ได้ด้วยค่ะกัน
การฝนกันแดด ทำกิจกรรมได้ไหมลูก
ได้
เออแล้วพาครูไปตรงไหนอีกอะ ครูอยากเห็นนะไปตรงไหนอีกอะ
ตรงฝั่งนู้นนะคะจะมีอาคารโกมุตอยู่ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
อาคารโกมุตเป็นที่เรียนของน้องอนุบาลสองค่ะ
อ๋อเหรอคะอ้าวงั้นพาเดินพาเดินพาเดินเลยไป เราไปกันเนาะ อาคารโกมุต พาไปดูใกล้ๆ ทีนี้ โอ้ไปทางนู้นเลยใช่ไหมคะ อืม ไปเจอตรงนี้คืออะไรเนี่ยเป็นเวที
ตรงนี้เป็นเวทีให้ พี่ๆน้องๆมาทำการแสดงค่ะ
เหรอคะ อ๋อ เอาเรามองไปไกลๆเลยลูกมองไกลๆตรงนู้นไหนน้องหนูหนูชี้หนูชี้ให้ครูดู ตรงนั้นคืออะไรคะ
ตรงนั้นคือทีวีค่ะ
ทีวี <laughs> เวที เวทีแล้วตึกนู้นละลูกในชี้ที่ตึกไหน อาคาร
คืออาคารโกมุตค่ะ
อาคารโกมุตอ่ามีอะไรแนะนำอีกไหมคะ ตรงนี้ที่เราอยู่นี่คือเขาเรียกว่าอะไรลูก
ลานโดมค่ะ
ลานโดมเนาะ ไอ้ตรงตรงนี้คืออะไรลูกที่
สนามเด็กเล่นให้เพื่อนๆของหนูมาเล่นของเล่นได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อพาไปดูหน่อยได้ไหมคะได้ เพื่อนๆเล่นกันสนุกสนานเลยครูเห็นไกลๆอะเห็นไหมวืดเล่นกัน ใช่ไหมคะ นี่อยู่ไกลๆเลยใช่ไหมคะ ครูได้ ทราบว่ามีศาลตาปู่อยู่ตรงไหนลูก
อ๋อ
ไปเราไปไปดูกันนะหนูพาครูไปดูหน่อยได้ไหมได้ค่ะไป นำไปเลยลูกนำไปเลย อยู่ตรงนี้เหรอคะลูก
ใช่ค่ะ นี่คือศาลพระพรหมค่ะ ส่วนด้านหลังศาลพระพรหมนะคะ จะเป็นศาลคุณตาทองหล่อกับคุณยายแสงสมรค่ะ
เอาตรงไหนศาลพระพรหมอะลูก
ที่ศาลพระพรหมค่ะ ส่วน ศาลคุณตาทองหล่อกับคุณยายแสงสมรอยู่ทางด้านนี้ค่ะ
อ๋อ พาพาครูไปดูหน่อยลูก พาครูไปดูหน่อย ศาลพระพรหม อันนี้ศาลคุณตาคุณยาย หนูหนูไปไหว้ใกล้ๆสิคะ ไปไหว้ที่ใกล้คุณตาคุณยายยัง อืม ตาคุณคุณตาอะไรนะลูก
คุณตาทองหล่อกับคุณยายแสงสมรค่ะ
อ๋อ คุณตาทองหลอกยายสายสมร อ่ะ หนูไหว้คุณตาคุณยาย นะคะ คุณตาชื่ออะไรลูกถามใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ตาทองหล่อกับคุณยายแสงสมรค่ะ
ค่ะ ตรงนี้คืออะไรลูก
ศาลพระพรหมค่ะ
ศาลพระพรหม เราไหว้ศาลพระพรหมไหว้ทั้งสี่ด้านเลยไหมคะ
ไม่ต้อง
<laughs> ไม่ต้อง <laughs> น่ารักมาก อะค่ะ ตรงนี้เป็นอะไรคะ ตรงนี้ ตรงนี้ที่มีผู้ใหญ่นั่งอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก
เราเรียกว่า ที่ต้อนรับค่ะ
เป็นจุด จุดอะไรคะลูก จุดคัดกรอง
คัดกรองค่ะ
เอามันเวลาหนูมาเนี่ยหนูต้องไปหา ไปหาลุงอ่ะ ไปหาลุงเนี่ย หนูทำไงคะ หนูพาไปหาลุงก็ลุงทำอะไร
ลุงเขาก็จะฉีดสเปรย์ให้ค่ะ
ไหนไหนไหนลองไปที่ลองไปหาลุงที่ลุงจะฉีดไหมอ่ะลองไปสิ
ก็หวังค่ะ
ลุงจะฉีดไหม อ่าลุงวัดอุณหภูมิ แล้วลุงก็จะฉีดเจลล้างมือ แล้วทำไงต่อล่ะคะลุงลุงฉีดแล้วอะ ขอบคุณลุงยังคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นจุดคัดกรองนะคะ จุดจุดคัดกรองที่ทุกคน
แล้วก็เข้าชั้นเรียนค่ะ
แล้วก็เข้าชั้นเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเข้าอาคารค่ะ
เวลาทุกคนมาจะต้องผ่านที่
จุดคัดกรองค่ะ
เวลาทุกคนมาต้องผ่านที่ไหนคะลูก
จุดคัดกรองก่อนค่ะ
จุดคัดกรองก่อนนะคะ
ทำความสะอาดมือค่ะ
แล้วก็สะอาดมือเขาเรียกว่าฉีดเจลล้างมือนะคะฆ่าเชื้อโรคใช่ไหมคะ หนูเก่งมากเลย หนูชื่ออะไรคะอีกครั้งหนึ่ง
พริกกะเหล็ดค่ะ
พิกเกล็ด พิกเกล็ดแปลว่าอะไรคะ
พริกหมูค่ะ
พริกหมู พริกหมูแล้วหนูเป็นพริกหมูไหมลูก หนูเป็นไหม
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่หนูน่ารักมาก
แล้วคนแค่ชื่อเฉยๆค่ะ
ค่ะ เอาพาไป พาไปห้องได้เลย อ่ะเดินนำไปเลยลูก พริกกระเร็ดพริกกระเร็ดพริกหมู อ่าน้องพิกเรตจะพาครูไปไหนต่อคะ
จะพาไป
ไปที่ไหนคะ
ที่ ตรงนั้นค่ะ
ตรงนั้นตรงนั้น เอ้าตรงนั้นตรงไหนไปกันเอานำหน้าไปเลยลูก มาดูกันนะคะว่าน้องพิคเรตจะพาไปไหน เดินตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยไปเลย <laughs> น่ารักมาก ลูกใครนะคะเนี่ยคุณแม่ คุณแม่ คุณแม่ มีลูกสาวสวยเนี่ยคุณแม่คงจะภูมิใจมากเลยนะลูกนะน้องพิคเรต
ระวังพ่อนะ
โอ้ระวังท่อมีการบอกด้วยอ่ะตรงนี้คือพาพาครูมาที่นี่แล้ว
หยุดอยู่ตรงนี้
มาค่ะ อันนี้คืออะไรคะลูก
นี่คือศาล
ศาล พระพุทธรูป
ศาลพุทธรูป
อ่าเราไหว้จากพระพรหมเจ้าที่แล้วเราก็มาไหว้ที่ พระพุทธรูปอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงเรียนของเราใช่ไหมลูก อ่า ต่อไปจะพาครูไปที่ไหนคะ
ไปที่การแสดงค่ะ
ไปที่การแสดงที่ลานธรรมเอาไปกันเลย พาครูไป น้องพิคเรตขาครูเห็น ตรงนี้มีพระพุทธรูป อันนี้เขาเรียกว่าลานบัวลานธรรมใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ลานบัวลานธรรมมีมีพระอยู่ด้วย เรามาแล้วเราก็ต้องไหว้ใช่ไหมคะลูก อ่า ต้องไหว้
ใช่
นี่ อ่าหนูลองไปกราบตรงลานบัวที่ลูก อ่า เราจะมาปฏิบัติกิจกรรมกันที่ตรงนี้เขาเรียกว่าลานธรรมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ เนี่ยดูบรรยากาศลานธรรม น้องพิคเรตดอกไม้อะไปดูตรงดอกไม้ลูกพับ พาคุณไปดูดอกไม้สิ สวยๆ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นลานธรรมนะคะ ที่น้องพริกหมู <laughs> เรียกว่าน้องพริกหมูเลยนะ พาคุณครูมาดู เอาไว้ปฏิบัติกิจกรรมนะคะ ของโรงเรียนเราเนาะ ค่ะ ก็แนะนำโรงเรียนคร่าวๆในช่วงด้านด้านส่วนส่วนด้านหน้าของโรงเรียนนะคะ
ขอเรียนเชิญท่านไปที่การแสดง
โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่เวทีโดมกัน นะแล้วก็ลานโดมที่ใช้สำหรับ ทำกิจกรรมนะคะ น้องพริกหมูพาไปเลยลูก น้องพิคเรตพาครูมาที่ลานโดมแห่งนี้นะคะ กว้างใหญ่ ที่ใช้สำหรับปฏิบัติกิจกรรมต่างๆอ่าที่ชี้ไปนั้นเป็นเวทีที่จะใช้ใช้ทำไมลูก
ค่ะ ให้ ทำการแสดง
ใช้ทำการแสดงใช่ไหมคะ โอเค ไปเราไปที่ห้องกันเนาะครูรู้จัก เอ่อพอสังเขปแล้วเนาะ เดี๋ยวครูจะ ให้หนู พาไปตรงนู้นทำอะไรกันอยู่ นะคะ โอเคเพื่อนๆทำไมคะลูก
เพื่อนหนูกำลังออกมาเล่นที่
ที่สนามใช่ไหมลูกที่สนามจ้ะโอเค
ที่สนาม
ขอบคุณน้องพิกเลตมากค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะ ค่ะ